สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หมูอ้อยกับน้องตัวเต็งจะมากินยำมาม่าใส่หมูยอกับหมูสับนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เต็มชามเลยค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ ถาดเล็กอะค่ะ ถาดนะคะ มีผักด้วยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มาค่ะ เอาเริ่มกินเลยค่ะ น้องตัวเต็ง น้องตัวเต็งกินแล้วค่ะ อร่อยไหม
เออครับ
แม่ก็กินเหมือนกันเนาะ นี่นะคะทุกคน หมูยอแท่งใหญ่เลยค่ะ หมูยอบนแท่งใหญ่เลย อืม อร่อยไหมคะน้องตัวเต็ง
อร่อยครับ
วันนี้น้องตัวเต็งอยากออกกล้องด้วย มาขอแม่ออกกล้องอยากกินโชว์กับแม่แซ่บมากเลยค่ะ ทำไมจะกินหมด เต็มถาดเลย น้องตัวเต็งกินหมดไหม
ไม่หมดครับ
<laughs> มากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ยาวไป อืม ยาวน้องเต็งก็จัดกิน เอาเลยอ่ะ กล้องมองไม่เห็นแม่ มันไม่เผ็ดมากเนาะน้องตัวเต็งเนาะ
ครับ
ถ้าเผ็ดมากน้องตัวเต็งก็กินไม่ได้แล้วน้องเต็งจะแสบท้องเนาะ แม่ก็เลยทำพอดีพอดี ถั่วพูค่ะ <laughs>
มันตก
มันตกแต่น้องตัวเต็งเก็บกินเพราะว่า เชื้อโรคมันพักเที่ยง เนาะ <laughs> ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว เชื้อโรคมันพักเที่ยง เราเก็บได้ หืม เดี๋ยวพูดดังเขาจะรู้ แซ่บไหมน้องตัวเต็ง
แซ่บครับ
<laughs> เส้นมาม่ายาวมากเลยค่ะ อืม น้องตัวเต็งถนัดสีซ้าย มันจะชนกันกับแม่ <laughs> นั่งที่ผิด <laughs> น้องตัวเต็งกับแม่ แขนชนกัน ใช้มือเลย มือชนกัน <laughs> น้องเต็งทำของตกกินอีกแล้ว เชื้อโรคมันพักเที่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ เราก็มากินโชว์แค่นี้นะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย